สบายดีพี่น้องสบายดียามแลงๆพี่น้องเอ้ย หลังจากกินตำบักหุ่งเนี่ยก็ลงทงลงทา กับลุงลุงว่ายังไม่ได้หยุดเลย จะไปกินมะม่วงต่อ ลุง ลุงไหวไหม ไม่กินมะม่วงลุงไหวไหม
น่าจะไหวมั้ง
แจ่วกับแจ่วกับน้ำ อ่ากะปิเด้ กะปิค่ะ จ้า ลุงแหล่กินมะม่วงนี่
เดี๋ยวหาที่ปูก่อน
ผูกมันดีๆได้มันรุดได้มันเห็นตัวแม่มา เฮ้ยเด้ย ห่อมาเมื่อกี้มะม่วงเด้อ
มีต้นไม้
จะลงไผเลี้ยงแบ่แพ่แบ่เลี้ยงไผนี่ คนเลี้ยงแบ่ โอ้ยแห้งแรงเกิน หืม ยั่วยั่ว น้ำตาลหมดไปครึ่งโล ขอบคุณพี่สาวสวยๆคนสวยหลายๆเด้อสำหรับกะปิเนาะ ไม่ใส่พอลงเทศปิดหมกม่วงครับ หาบอลผูกกล้วยก่อน สะออนหมกม่วงเด้ มะม่วงซ้อหยัดโบก ใหญ่ไว้ลี่รออุ้ย ลุงแร่กินไหมลุงแร่ จะย่านท้องเสียบ่ มาโลดจะสิเศร้าบ่อยากง่วงนอนมานี่ ปล่อยมันแม่สี่โตจ้ะน่ะ จัดการไปพ่อน้องเท็นแซ่บแน่นอน โอดพูสะออนพี่น้องเวลามันสุกมันหวานอยู่ต้นเนี่ย พี่เทจะไปได้ไหมลูก
เอ้ยเข็มแล้วมันแล้วมันก็วิ่ง
สามหนุ่ม คนไรเป็นคนไรเป็นกระเทยไม่ย่างไก่ก้นอยู่ โอ้ย ไปไงเฮ้ยน้ำลายแตกเด้
แดดนะ
ไปไงเด็กๆลุงแหล่จะส่วงนอนแน่นอนแหละ
หมดส่วน
สุ่มปากจะกินยังไม่ทันได้กินใช่ไหม
หวานไหม
หวาน
ลุงแหล่จะเคยกินอยู่นะพี่กะปิน่ะ
อืม
มันมาแตกนำเด้
อืม
อืมเขาแย่ไข่มดแดงกันเลยหั่นแหละ
ใช่ไหม
เห็น
น่าเดินถือไม้เลย
แย่ไข่มดแดงหรือว่าอัน จักจั่นแหละ
เออเดี๋ยวจักจานต่อไม้ไม่ค่อยยาวมาก เขาทำอะไรกันขยายหรือจะติดเอา
ติด
ที่แบบไหน เอากาวอะไรใส่เอาอะไรใส่
กลาง
ฮะ
เอา
ยางโพ
อ๋อ
ลุงไหนจะไปนอนนำสาวเอื้อยบ่
อันนี้เหนียวนะ
บ่ สิไปนอนนำสาวเอื้อยจ้ะน่ะ
ครับ ครับ
แค่นแค่นี้อีกโอ้ยถูบหลังมอดถูบหลังเดี๋ยวนี้
สำลักเลย น้องน้องกระตาเอ้ยสำลักเลย
อย่าเดือเจ้าทำผัว สมแห้งบ่
จุ่มนี่อ่ะ
ว้าย ลุงเท็นสู้
จุ่ม
กะปิของแท้ได้พี่น้องเอ้ย มันเป็นกระปุกละร้อยบ่บ่
จาเรือใบของแท้
ตาเรือใบ คุยแม่ยังบ่ทันมาอยู่ เสียงครัวมันนางแต่
อ๋อลายฝนเพิ่งตกมาเล็ก ลายเห็ดออกไวแท้พี่มด
อืม
นู่นน่ะข้างบนข้างหลังน่ะ
ปีกายนะบ่ทำโลมาเก็บเนาะม่วน ขอจะเสือมา
ที่เบ็ดบ่
เออ
<laughs> อ้าวกำลังตื่นจากนอน
โอ้
ที่ไหนนู่นน่ะ
นี่นี่นะ
ในดอนนะ
อ๋อ
แล้วก็ว่าบ่เห็นสับลาบอยู่
อืม
เฮ็ดปวก บัดปีนี้เพราะว่ายังบ่ตกอยู่ฝนก็ตกพอดินลายเมื่อคืนนี่โว้
นึกว่าจะแรงแต่ลุกมาดู ดีแล้วมันฝนไม่แรงโดนมันพระด้วย
มันสิตกมาแรงนี่บ่จักได้ลุงเอ้ย
อืมมาตก คืนนี้เอาเวิร์กเลย
วันพระ
เอามันตู้กันกินอึ่ง
วันศีล
ศีลแปด จะบ่ฮู้จักว่าศีลแปดสิลูกแหละ โอ้บ่ฮู้จักศีลแปดศีลแปดศีลเพ่งแหละ
เดี๋ยวฝนวันพระฝนตกไม่แรง
ต้มอย่างเดียว หลังสงกรานต์ลงไปกรุงเทพมันเบิดซะซุเจ้าหาบ่ต้องอยู่แล้วอีเอื้อยว่า ลงไปกรุงเทพให้มันได้รถจักรจึงขึ้นมาเด้อ
เดินรถใหญ่อยู่แล้ว
อืม
โอ้ยอยากหากเด้
จะไว้หลดท้องคาได้เมียมันเอาเนี่ย
อืม
อืม
ตัวนั้นขี่ได้ทั้งตลอดชีวิตเลย
โอ้ถามลุงเท็นสิ
พี่มอสชอบเงี้ยนะ
เออ
<laughs> หมดมาก
ตามลุงเท็นมีเมียสนุกไหมอ่ะ
อืมมอเตอร์ไซค์ห้างไม่เอานะ
ใช้เก่งไหม
นะมอเตอร์ไซค์ห้างไม่เอานะ <laughs> รถห้างไม่เอานะรถห้างอ่ะ
รถพ่วงน่ะสิ
อืม หัวลากก็ไม่เอา
อืม
รู้จักหัวลากไหมรถพ่วงอ่ะ
ลูกติด
อืมหัวลาก
คิดว่าเป็นยายเงิงนะมองไปแล้ว
<laughs> ก็เห็นแกถือนี่ไม้ยาวๆอยู่ จะไม่เห็นมีครุไม่เห็นมีอะไร
นี่คือแม่เขาจ่อย
หึ
คือแม่เขาจ่อย
ก็ทำอะไร
เมจอยน่าสิย่างหวยไปนั่นนะ โอ้ย
มันยิ่งข้าวร้าน
ครับมา
หางนี้เราไปอย่าคือยายเงิง แล้วจะลงไปหายายเงิงวะ
ให้รอร้านนะ
รอหลาน
เงิงนะ
ไม่เอาเชือกน้อยมามัดให้มัน
อืม โอ้ตาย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 
หนูไม่เอาเชือกน้อยมา นั่งก่อนพักก่อนลูกกินน้ำกับพี่มอสหน่อย
ลูกชายพอ เมื่อยแห้งมาแล้วไปหอเทือน
พูดไปถึงไหนลูก ไปถึงไหน
คอกมัน
ว่า แล้วมันเคยไปข้อมันก็ไปนั่น ว่าอันนี้มีเขาอ่ะ นิดเดียวตัวนิดเดียวเขาเริ่มออกแล้วนี่
เดี๋ยวนะ
อืมเรื่องนี้
ลงไปกรุงเทพสิบห้ารถคันใหญ่ไปไปได้ซองค้ามาคือ พอเท่นว่าซะได้ลุงแหละ
ไปหาดเหล่าไว้
ครับ
อืม
<laughs>
โอ้ย
แต่จะต้องเยอะก่อนแล้วค่อยจะจะไปหาดเหล่า
นาน
ไม่ไหว
เราลาย
เนี่ยบ่มัด
มัวมาก
ขนาดอยู่บ้านยังบ่ได้ไปเอา
อันเดียวกันแต่ตอนจะมาหลินช้านะบอกว่าก็มากกัน
บอกจะไปหาแบบไปหาพวกกะ
นาน ไม่เหลือว่างี้บ่
ไม่จะหลอกกับแม่งสมแม่เลย
โลกการเป็นกระสมแห้ง
อืม
อือหือ
โอเคนะ
อืม
หวานตาใช่ไหมลุงเทน
สุดยอดเลย แอมก็นับเลย
ไปแอมไปแอมไปว่าอะไรบอกน้องมดด้วยอืม
หวาน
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 อืม
ไม่หวาน
ฮะ
จ
ภาษาไทยไปูแอมไปว่าหวาน
จู
ไปแอมนะ
ไปแอมนะ
จู จู
จูไปว่าอะไร
เปรี้ยว
อืม
ฮะฮะ
ยายบ้านไปว่าอะไร
พูดมาก
อืม
ใช่ป่ะเป็นพูดได้คำเดียวนะยาบาลเงี้ยนะ
แล้ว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 
ไปกินไปไปกินไก่มดไป
อืม
มาหิว
เริ่มแก่แล้วตัวนี้ เริ่มจะมีฝักได้
เพราะว่าต้นเนี้ยไอ้เวลามันสุกมันหน้าไหนสุกนะ มิถุนาบอก
พฤษภา พฤษภา
พฤษภา พอดีเลยมันมันใน ยัดโบกแซ่บแบบม่วงต้นนี่นะ
อีกหนึ่งเดือนนะปลายปลายเมษา
ฮะ
ถ้าขึ้นในขางในขางกกใหม่นี่ในขางกกขาวนี่กกนั่นก็เสีย
มะม่วงอะไร
อืม
เฮือนเท่านะ
เออหวานหวานนั่นนะ
อืม
กกหวานกกกนี่
ขนวน ขนวนมันสิหลายอ่ะวะ หากลางเฮือนทั้งใต้ทั้งเหนือน่ะบอกขอบ่หวานได้
ปลายเมษา
ลายในสวนเนี่ยในสนามเนี่ยเป็นพวกเก็บ้ปลูกป่าหวานหวาน
โอ้พี่น้องเอ้ย โอ ยเจะแม่น ปีนี้เนี่ยเขาเฮ็ดอัน
มันเริ่มใส่มาเป็นเม็ดเป็นนั่นมาแล้ว
หน้าม่วงสุกสิมาอีกอะไหม
หน้ามะม่วง
เริ่มแข็งก็เริ่ม
ขึ้นมาเฮ็ดมะม่วงกวนมาไว้กินอยู่สุรินทร์เฮา
มะม่วงกวน
อืม
สิ้นเดือนเมษาเนี่ยมันเริ่มสุก
ง่ายมะม่วง
พฤษภาก็ร่วงหมดพอดี
อืม
จะช่วงลมมาหน้าฝนอ่ะ
ไอ้แต่ปีนได้กินเลย
เฮ้ย
ปีแม่อยู่เด้
เอาก็ บ่เห็นติดอีกเห็น
เขาเรียกอะไรนะม่วงม่วงตากว่ะม่วงอะไร
ม่วงแผ่น
ม่วงแผ่น
จ้า โอ้
ตากเป็นม่วงกวน
ยแดดออกแล้วพี่น้องเอ้ย แดดออกนกกระจอกบินออกจากรัง
ตอนที่เอาควาย ตอนเช้าที่เอาควายมาลงกินน้ำเป็นปลาดุกปลาดุกน้องมากินตัวบะเอฟเลยขึ้นเห็นตะปากวาบวาบอยู่ข้างข้าง ข้างฝั่งแล้วฝั่งมาดูนั่น
ลุงแหล่ไผมีมองเอามาให้ลุงพ่อลุงเท่นหน่อยเด้อ
ดูจักบอก ปลาดุกยักษ์ว่ะ
ดุกพัน
เนาะ อืมตุกสารนี่เห็นแต่ปลาก็มามาข้างๆ
อันพี่อ้ายมีอยู่มองอยู่เฮือนน่ะ
ว่าจะเอาหินขว้างแล้วมันทำอยากกับวันพระเสร็จ
มอง
เขาเรียกป่นกิน
อืมกินเลย
ใครจะให้แล้วกินรถ
เนี่ยถ้าใส่เบ็ดได้กินเลย
หึ
เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวปิดเสียนก่อน
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
เดี๋ยวขุดไส้เดือนมาใส่ดูสักสองสามอันอืมเบ็ด
ไผมีมอง
มองเอาไว้หน้าที่เรียกปลา
มองเขาเอาไปใส่สระใหญ่อะใส่ดูว่าพอมีปลาเหลือไหม ไม่ใช่เขา นั่นบ่ น้ำ
เอา
สระน้ำมันลึกเอาปลามันไม่ได้
จะใส่แบะเฮาเลยเฮ้ย
อะไรคือไปปนกันละบัด
น่ะนี่อยู่นั่นแค่เออ
ของเราไล่มามันก็มาแล้ว
หน้าตัวหนึ่งของเราที่ที่ดักนี่
ก็มีกระดูก
ตัวหนึ่งยังไม่เชือก
น้ำมีน้ำตาล
อืม
เย้ตัวมีลูกนะ
อืม
ลูกสองแล้วก็ตัวผู้ใช่ป่ะ
ไอ้ตัวนั้นก็ตัว
ตัวแม่หมดเลย
ตัวแม่มันมีตัวผู้อยู่ตัวอยู่สอง
ของเราผูกเชือกคอกับกระดิ่งใช่ป่ะ
ถ้าอยากรู้เห็นงานลังหลุด
ผูกเชือกคอสีเขียว
ฮะ
ของหางอือ
อยากรู้เห็นงานลังหลุด
แล้วเราจะใส่เลย
แต่แต่มันเพราะ
อยากลงวะ
พี่น้องก็น้องมาจากกรุงเทพอีกแล้ว
แต่มันแต่มันไม่มี ตัวหนึ่งที่ไม่ได้ผูก
อยากลงเห็นงานลังหลุด
ว่าตัวไหน
อืม
นี่ในปากซองมัด
ตัว
อุ้ย
ในสบู่นี่
เทาออกน้ำตาล
ว่า
เงินเดือนจะได้เท่าไหร่
ตัวผู้เนาะตัวถึกน้อยนะ
หวายเอาแล้วอยู่ในปากซอง
เฮ้ยตัวเมีย
อ๋อตัวเมียไอ้นั่นไอ้ที่มันท้องใหญ่นะ
ที่ลงกรุงเทพอีกแล้วร้านทรายนั่น
ที่ใกล้จะคลอดแล้วนะ
แต่เขาลงมือใดสิลงเดี๋ยวยังบ่ฮู้
ไอ้ตัวน้อยๆแต่ท้องมันใหญ่ๆอ่ะ
อืม
อันนั้นไม่ได้ผูกเชือกบ่
ไม่ได้ผูกเชือกคอ
หรอ พอเราผูกเชือก
บรรยากาศพี่น้องฝนตกเมื่อคืนมื้อเช้าเดี๋ยวมันเมื่อคืนเนาะลุงแหละ
เชือกคอสีเขียว
ซ้ำนี่
แม่
แต่ข้าวหมูตกจำนาน
โอ้ มากินมะม่วง
ตกแล้ว ตกจะไม่พอเปียกดินเลยมาถึงสิบนาทีมั้ง
เอ้า
แม่
อืม
น่ายังไม่ได้มาเลยเสียงมาก่อนแล้ว ไปไปการเลยใช่ไหม ลุย
เสียพูดแค่เสียง
โอ้
เดี๋ยวมาแดกมาเสียงเป็นลูกแม่กันเลยเนาะ
โอ้
ให้มันร้องเรียกแม่
ยี่ห้อได้โหลดมันเนี่ยโผนโผนโผนมาเลยข้างหน้าโผนต้นจึกโหลด
เรียกแม่มาบอก
มาแล้ว
ก็ไปตามเป็นมดต่อข้างหน้า
เรามากินมันเลยกะปิเลยเฮ้ย
สวัสดีพี่น้อง
มา
โอ้ยน้ำลายแตก
บ่แซ่บเลย
ของน้องเนี่ยแล้วมาหมักกะปิกะปิเจียวหวานน่ะ
เปลี่ยนจากเจ๊ปากแดงมาเป็นเจ๊สายแดงก็ป่ะ
ว่าสิดิ
หรือเปลี่ยนจากเจ๊สายแดงเป็นเจ๊ปากแดงทีหนึ่งเหมือนเดิม
หนังมันมันแปรแล้วหรอกพวกเคยเคี่ยวนะ
อ้ายงัดอีไง
หนักกันเลย
ไม่เหลือบ่
แปดสิบโลไหม
ตาย
แปดสิบโล
ไปเทศเราไปเทศเรา
หลังหักแน่นอนมอสอะไรอย่างงี้
อ่าอ่าหน่วยหม่วงฮะเลย
มานี่
เป็นข้าวแกนนะ
อืมฮะ
อืม
โอ้
สวัสดีอีกรอบจ้ะพี่น้อง อุ้ย อีแบ่เขาแก้แหละ
ป้า
อืม
อืม
ป้าม่านน้องเคยถอย
อ้าวจะมาว่าจะมากินแข่งอยู่ทำไมทำไมไปเร็วจัง
มากิน โอ้โหไม่ไหวแล้ว
เอามา
ทั้งวันแล้ววันนั้น
โอ้น้ำลายเตะเลยอืม
โคตรหวานเลยหวานไหม
โอ้ยเป็นเดี๋ยวก่อนครับ
น้ำลายแตกงำ
พัดเอากุ้งลงเลย
มารอพายหน่อย
ฮะ
กุ้งแห้งเนาะ
อืม
เออกุ้งแห้งมีกุ้งแห้งกับหมกม่วง
เขากัน
เป็นไงหวานอยู่
อืม
เดี๋ยว
ไม่ค่อยแซ่บ
มันกระแสบสูตรของมันเลย เนาะ
กะปิเฮ้ยมัน
เผาโดนมือ
อืม
เอามา
ฉัน
อืม
ให้ทีมงานเลี้ยงแบ้กินมะม่วงกลางท่ง
มีด
ให้ป้า
อ่ามีด
พันห้วยมดซะ
อ่าให้ป้าหั่นให้วะให้ป้านั่นให้พี่เทน ให้ป้าฝานให้ ได้ไหมล่ะโดนมือนะ
อืม
คุณพ่อไม่เอาอันนั้นมาผูก
โลก
เลี้ยงแม่เลี้ยงควาย
ให้มันด้วย มันจะได้ชิน
กูของงามท้องเดือดมั้ย
อืม
ไม่เอาเอาเชือกมาผูกรัดคอให้มัน
บ่ต้องกินซ่า
มันจะได้ชิน มันให้มันลากหักนั่นก่อน
อู้อันความอันเพิ่นดึงมาจากไฟ
ให้ก้อยน่ะ
เอง
นอนลง
สั้นๆนะอันนี้
นอนเอาไอ้แบ่นะ
เอาเชือกรัด
ใส่ผัวผัวว่ามีแต่ใส่หลายบ่ล่ะ
มัดคอมัน ร้อยคอมันก่อนมันจะได้ชินเวลามัดมัน
เอาเองซะ
มันจะได้ชิน ให้มันมันวิ่งหนีให้มันลากเชือก
ให้ใส่แน่
อืม
ให้ใส่ตั้งแต่เดือน
มัดเสร็จแล้วก็ลากให้ประมาณ
อืม
สั้นๆก่อนให้มันชิน
บ่ได้ใส่ตั้งสองปี
อ้า
เวลาที่มันจะได้ชินเชือก
อืม
อ้าก็บ่อยากซักอยู่บ่อ่ะ
มันสวยมัน
ซักแหละ
แพร่พันธุ์เลยเนาะ
ไม่ใช่
ตัวผู้นี่ตัวผู้
ใช่ไหม
อืมจะพูดให้มันเป็น
แม่นบ่ซัก
นั่นมัน เขาเริ่มออกแล้วแล้วนิดเดียวมันน่ะนี่เริ่ม
ทีมงานเลี้ยงแบะจักแบะฮ้อนซะละมื้อแต่นั่งกินหม่วง
ผูกแล้วนี่
เออ
โอ้จักแบะเพิ่นแบะโตเต็มไหหน้าอยู่
ให้มันได้
เอาเห็นเอาลงไป
แดดพี่น้องเอ้ยแดดเฮาก็ครึมๆอยู่นี่
แม่แม่มันอ่ะ
ไปให้แม่มัน
ฮอดนี้ก็สิลาเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์
บอสเอาไปน้ำแน่
อยู่ดีมีแรงเบิดซุผู้ซุคนพู้นน่ะ
เอาตามพี่วัดไปเร็ว
พบกันใหม่คลิปหน้า
มาไปแม่ไป
โอ้ สบายดี